มีคำเตือนภัยกับคนที่มีชื่อเสียงคนที่เป็นที่รู้จักในจังหวัดตรังนะคะ ให้ระวังมิจฉาชีพ ไปแอบอ้างขอยืมเงินจากคนรู้จักผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ อย่างล่าสุดมีกรณีที่ศิลปินช่างปั้นอิสระชื่อดังในอำเภอเมืองตรังเขาถูกหลอกขอเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วปรากฏว่าถูกแฮ็ก Facebook ถูกแฮ็กไลน์เอาไปยืมเงินจากคนใกล้ชิดเสียหายไปหลายสิบคนค่ะ เพราะความเป็นศิลปินนักปั้นชื่อดังของอำเภอเมืองตรังนะคะ แล้วก็ยังเป็นนักประติมากรรมอาวุโสในพื้นที่ด้วย ก็ทำให้นายพลชกรศิคราพรหรือว่าอาจารย์พลเนี่ยถูกมิจฉาชีพเข้ามาแฮ็ก Facebook ที่ใช้ชื่อว่าพลชกรศิคราพรนะคะ และแอปพลิเคชัน LINE เอาไปขอยืมเงินเพื่อนสมาชิกกว่า 10 คน คนละ 3,000 ถึง 7,000 บาท ก็ขอให้โอนผ่านบัญชีที่ใช้ชื่อว่าเสาวคนหวานนิมิตธนาคารกสิกรไทย ก็มีคนหลงเชื่อค่ะ โอนเงินผ่านบัญชีไปหลายสิบคน รวมจำนวนเงินหลายหมื่นบาทค่ะ นายพลชกรยืนยันบอกว่าไม่เคยส่งข้อความไปขอยืมเงินใคร แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับเจ้าของบัญชีด้วย แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเคยมีคนติดต่อผ่านข้อความ Facebook นะคะ ขอเบอร์โทรศัพท์ เป็นคนที่ไม่รู้จักกัน แต่เห็นว่าเป็นคนมีชื่อเสียงก็เลยคิดว่าอาจจะมีธุระกับตัวเอง หลังจากที่ให้เบอร์โทรศัพท์ไปกลับพบว่า Facebook และแอปพลิเคชัน LINE ไม่สามารถใช้งานได้ และเพื่อนก็โทรศัพท์มาแจ้งบอกว่าโอนเงินไปให้แล้วเลยตกใจบอกไม่ได้ยืมเงินใครมา ก็เลยรู้ตัวว่ามีคนแฮ็ก Facebook และ LINE ทางด้านของนายวิชินันท์แย้มศรีหนึ่งในผู้เสียหายที่โอนเงินให้มิจฉาชีพก็บอกว่าโอนไปให้ 3,500 บาทค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า แต่ก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วค่ะ